สวัสดีครับวันนี้โม Channel ครับอยู่ในเกม Crazy Chef นะครับ มันก็จะเป็นเชฟนะ Shopping Knife โอ้ไม่ได้ ว้าว เย่วิ่งไม่ได้ ฟัน สนุก และแท็กคูณหนึ่งร้อยฟุต อะไรเนี่ย chili ออ knife อออะไรเนี่ย โอเคไม่เอาต้องไปทางไหน My food is safe Awful ใครอยากกินบ้างครับ ผมได้ตังค์มาเท่าไหร่แล้ว วันนี้บอกตังค์เหรอเนี่ย ผมได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย เปลี่ยนทีมได้ไหมผมตุยอะผมเปลี่ยนทีมได้ไหมผมกลับมาผมก็สามารถกินเพื่อนได้แต่กิน โอ้ มานี่ มีหลายอย่างให้ทำเพราะผมก็ลองเออผมก็สามารถทำอะไรได้อ้ออย่างนี้ใช่ไหมเออโอ้น้ำเปล่าได้แล้วช็อปตัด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 ต้องจะวางไว้ตรงนี้ผมก็ช็อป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 ตัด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 โอ้ my god มันก็เต้นแล้วนะโอ้ my god ผมก็ปั่นเขาต่อได้ไหมเดี๋ยวโชคเดียวกันตรงนั้นเออเพิ่งกลายเป็น chicken nugget โอ้ my god มานี่เขาลงเข้าไปด้านในแล้วผมต้องดึงเขาออกมาใน chicken nugget ผมก็จะทอดเขาต่อ chicken nugget สุดดีใครอยากได้บ้าง ketchup โอ้ my god ทำไมเขาเป็นแบบนี้อันนี้ผมเชื่อใจผมนะมันคือ chicken nugget Test สิบลุกให้เท่าไหร่เออไม่รู้ผมต้องทำให้รสชาติมันดีๆแล้วกัน แล้วผมจีบคนมา chicken nugget ให้ test สิบนะผมน่าจะทำให้เขากลายเป็น chicken nugget ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เราต้องกลายเป็น chicken nugget ก่อน เขากลายเป็น chicken nugget แล้วนะ ก็ใส่ ketchup มัสตาร์ด โอเคจานนี้ผมใส่มัสตาร์ด ลุกสิบเอลให้ห้า โอเค อ้าวแต่ว่ามันฟูดได้ จะกัด ฟูดตัวเล็กมาก โอ้ my god นะผมใส่มิสเตอรี่ผมตัวเล็กเลย โอ้ โอเค ผมใส่มิสเตอรี่ผมพอ เกมนี้เกิดบั๊กอะไรกับเกมนี้ก็ไม่รู้ ใส่ ketchup ปุ๊บ ตัวใหญ่เลย ใครอยากได้น้ำแมงมุมบ้าง เชฟ มาเร็ว เรายังมีน้ำน้ำน้ำนี้เป็นน้ำที่ดีมากที่สุดแล้วกัน เอ้ยไม่ให้ตังค์เหรอ ไม่ไม่ไม่เท่าเทียมเลย What นั่นคืออะไร ไม่รู้เรื่องมีตังค์เท่าไหร่ ผมทำอะไรกับนี้ได้ ผมทำอะไรกับนี้ได้ น่าบอกคุณผู้หญิงคนนี้มาใส่แป้ง แป้งเขาก็ติด ผมต้องเอามาล้างก่อน โอ้ my god เขาหายไปแล้ว มันก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาหายไป เขาวิ่งไป อย่างแรกที่จะทำให้มันดี ก็คือเราจะล้างเขาก่อน ล้างล้าง เราจะล้างถูเขา เราถูเสร็จปุ๊บ เราก็จะดึงเขาออกมา ดึงเขาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำเป็น chicken nugget ได้ chicken nugget เสร็จปุ๊บ ผมก็จะหยิบเขาออกมาแต่ผมหยิบเขาออกมาไม่ได้เพราะเขาตัวเล็กมาก นี่เป็น chicken nugget ที่สะอาดมากที่สุดในโลก ผมจะเป็นผมจะใส่คอมัสตาร์ด โอเค ketchup ใส่ไม่ได้ละ ให้กินบ้าง taste สิบ ให้หก taste สิบ โอ้ health แปด look แปด เย้ แต่ไปสิ่งที่ผมน่าจะทำได้ก็คือ เอ้ย โอ้ไม่ เพื่อนผม ไม่ ไม่ใช่หรอก เป็นแค่บอท โอเค อย่างนี้ผมก็รอ ได้แล้ว ใครอยากกินบ้าง อร่อยมากรสชาตินี้ เคชัพให้ตัวใหญ่หน่อย อ่า ตัวใหญ่แล้ว มัสตาร์ดก็ได้ ให้เก้า เฮลเก้า ไม่ให้สิบสาม เป็นสุขภาพแข็งแรงดีมาก แต่คือ มันแบบ รสชาติน่าเกลียด โอเค ผมได้ chicken nugget มา เย่ จากเพื่อนเอาใส่จุ่มมัสตาร์ด ผมก็จะเอาไปขาย ให้สิบแปด โอ้ my god นี่ผมรวยแล้ว ผมก็สามารถทำบทตัวเองได้ โอ้ย ผมบทตัวเองไม่ได้ โอเค ถือว่าเป็นข้อดี โอเค แล้วผมเข้าตรงนี้ได้ไหม ทำไมผมหันได้ไหม โอ้ไม่ ไม่ อ๋อ มันดูเหมือนของของผมหาย โอ้ มันหายแหละ หายเลย โอ้ my god ผมไม่เหลืออะไรที่จะยืนแล้ว แต่ผมก็หันไม่ได้ด้วย ผมคงต้องตุยแล้ว เออ ของตาผมเป็นแมงมุมน่าเศร้าตุยนะครับทุกคน นี่อะไรเนี่ยโอ้ยแลนโบ ทีมสามารถเป็นทีมจะลองเป็นอาหาร ใครอยากทำผมเป็นอาหารบ้าง กัด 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 อืม ผมกัดเขาอยู่ โอ้ เหมือนเนี่ย เหมือนกัดไปโอ้ย ได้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  กัดคนตัวสูงเนี่ย มันก็จะกัดเข้าไปเรื่อยๆ มันต้องการกิน กิน กินผู้เล่นคนนี้แล้วทุกคน กิน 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 เอาเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ โอ้ ตัวสูงเกิน นี่มันไม่ใช่สิ่งปกติ ผมกำลังกัดเขาซึ่งเขาไม่รู้ตัวผมทำ damage กับเขาอย่างแรง ตอนนี้เลือดเขาเหลือครึ่งแล้ว ผมเป็นแมวมุมใช่ ผมต้องกัด ผมเป็น jumping spider ด้วย ซึ่งผมต้องกัด อืม มานี่ ไม่ เออ เออ อร่อย เจ้าแหละคืออาหารข้าไม่ใช่อาหาร อ้อ เย้ ต้องทำให้ตัวเองอุ่นก่อน อุ่นเร็วๆ น่าอุ่นไหมเนี่ย ผมเดินช้าอย่างนี้ก็ไม่ดีนะ ผมคน โอ้ ผมอยากกินคนสักกดเหนือคนที่ เอ เอฟ เค มีไหม ไม่มีคน เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟนี้เลย อ๋อ ต้องแอบย่องกิน อืม เขาไม่รู้หรอกว่าผมตรงนี้ เขามองไม่เห็นอะไรเลยซ้ำ ผมเชื่อผม เชื่อผม เขาจับผมไม่ได้ผมตัวเล็กเกิน ผมยิ่งกว่าแมวมุมอีก ไม่ผมยิ่งกว่าคนเป็นอาหาร โอ้ กัดเขาเขาเริ่มบาดเจ็บ ต้องกัดเขาต่อ ถ้าผมขึ้นตัวเขาผมสามารถกัดเขารัวๆได้ มานี่ ผมจะโจมตีเขา เออ ผม ผมติดนะทุกคน ต้องโจมตีเขา โอ้ my god ผมกัดเขาได้หนึ่งครั้งแล้วผมก็หายไปตัวไปเลย เพื่อนหาย โอเค เฮ้ ถ้าคน เอ เอฟ เค แล้วกัดรัวๆ เออ เลือดลดรัวๆเลย ได้กินเขาได้แล้วเขาไม่รู้เขาบาดเจ็บมาก เย้ เออเขาก็เกิดใหม่ตรงนี้ แล้วผมมีอะไรให้กินไหมผมกินอาหารล่ะ ผมกินอยู่ อร่อย แมงมุม แมงมุมกัด เจอพิษแมงมุมหน่อย พิษแมงมุมกัดขา เออ เอ็น พี ซี มันตายไหมเนี่ย เออ มัน มันดูนานๆนะทุกคน โอ้ เย่ ผมกินเขาแล้วแล้ว ผมก็ เออ ผมโดนบด ตัวผมแบนขึ้นนะ ดูน่ารักขึ้นเยอะ ไอ้ตัวผมน่ารักขึ้นเยอะเลยอะ เล็ก หั่นอะไรฮะ ไม่ต้องหั่น ขอกินนี่แหละ โอ้ my god ผมตายเลย ก็หั่นผมตุย ผมไม่สวาผมต้องกิน eat the chef จะเอาหรือไง เขาพยายามเอาผมให้ได้เลยฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อย เอ๊ เอ๊ ผมกินเขาได้แล้วสำเร็จ อะไรฮะ ได้ผมจะเอาคืนคุณนั่น โอ้ทำกับผมแบบนี้ไม่ดีนะเพื่อน ได้มานี่ อาเลยมาดีมาดีมาดีใครอยากบ้าง มานี่ อืมเรากินซะดีๆ เฮ้เฮ้ กินเขาได้แล้ว เฮ้อร่อย จิบแป้งได้ไหม ไม่ ถ้าทำผมมากับแบบนี้ผมก็สามารถทำเขาต่อได้ กิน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  ผมไม่กิน <laughs> ตลกอะ เอ๊ะเล่เลยทุกคนอยากอยากเห็นมันกินคนเลยทุกคน <laughs> อร่อย โอ้ my god แพงมาก What อ๋อได้เพื่อน ได้ จะทำอะไรฮะ <laughs> โอเคเอาอีกไหม เอาอีกไหมโอเคเพื่อนคนอื่น ผมก็สามารถกินคนอื่นได้ อย่างปลอดภัย หึอะไร เข้ามาเข้ามาด้านในเลย ฮ่า กลายเป็นก้อนน้ำแข็งยักษ์ <laughs> โอ้ <laughs> อ๋อ ผมทำได้เลยทำอะไรได้ผมก็ยังไม่รู้เลย คลิปนี้ก็อาจจะจบคลิปก่อนนะก็ขอบคุณสำหรับการตามชมช่องมาขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ